วันนี้ครูม่อนก็จะมาตอบคำถามท่านผู้ชมเกี่ยวกับขณะที่อะโวคาโดออกดอก หรือต้นไม้ของท่านไม้ผลท่านกำลังออกดอกนี้ ก็มีคำถามที่ ชวนคิดชวนสงสัยกันเยอะแยะมากมายนั่นก็คือขณะที่ ต้นไม้ของเรากำลังออกดอกนั้น เราควรจะให้น้ำหรือไม่นะครับ ก็จากการศึกษา หาความรู้และค้นคว้านี้ก็พบว่าขณะที่ต้นไม้ออกดอกนี้เราสามารถที่จะให้น้ำมันได้นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าเราต้องเห็นดอกชัดเจน เมื่อเห็นดอกชัดเจนเริ่มโผล่ออกมาแล้ว เราก็ทยอยให้น้ำไปเรื่อยๆนะครับ ให้ทีละนิดทีละนิดแค่นั้นเองนะครับ การให้นี้มีผลดีอย่างไร การให้ผล การให้น้ำทยอยให้ตรงนี้ก็มีผลดีก็คือมันก็จะทำให้ ก้านดอกนะครับ ช่อดอกใหญ่ขึ้น ก้านดอกยาว ถ้าเราไม่ให้น้ำนะครับมันจะเป็นอย่างไรผลปรากฏว่าช่อของมันสั้นครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้พอดีไม่มีภาพให้ดูนะครับ ก็เนื่องจากว่าเป็นการสนทนากันในกลุ่มและก็ยาวนานมาแล้วในปีที่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้นำภาพมาดูนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็นำความรู้อันนี้มาประยุกต์ใช้นั่นก็คือ ก่อน ที่จะออกดอกนั้นเราทำอะไร นะครับ หลังจากที่ หมดฝนแล้วเรียบร้อยนะครับหมด ออกพรรษาแล้วเรียบร้อย หมดฝนแล้ว เราก็เริ่มตัดแต่งกิ่ง นะครับ การตัดแต่งกิ่งนี้ก็เป็นการลดไนโตรเจน ลดกิ่งที่ ไม่เกิดประโยชน์ต่อต้นไม้นะครับ กิ่งเล็กกิ่งแห้งกิ่งอะไรพวกนี้ที่มันอยู่ข้างในนี้ก็ตัดออกให้หมดนะครับ พอตัดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่มีฝนนะครับ เราก็ให้น้ำเป็นระยะระยะเช่นเดียวกัน แต่หลังจากที่ผ่านฤดูหนาวไปเรียบร้อยแล้วกำลังเข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ ต้นไม้ที่มันแข็งแรงสมบูรณ์ มันก็จะผลิดอกออกใบของมันเอง นะครับ และก็มีบางต้นนะครับที่ให้น้ำนะครับ มันก็จะมีการแตกยอดนะครับ แตกยอดอ่อนในลักษณะนี้ อย่างนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันก็ยังสามารถที่จะเป็นดอกเป็นดวงของมันได้ตามปกติ นะครับ ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจ นะครับในทุเรียนเขาก็มีการทยอยให้น้ำเช่นเดียวกันนะครับ อะโวคาโดก็มีการทยอยให้น้ำเช่นเดียวกัน แต่ให้ปริมาณน้อยๆนะครับ แต่ช่วงที่ดอกบานนี้เราจะงดน้ำนะครับ ช่วงดอกบานจะงดให้น้ำเนื่องจากว่าจะไปทำให้ น้ำหวานที่ ปลายยอดเกสรตัวเมียนั้นลดลงทำให้การผสมพันธุ์นั้น ไม่ติดนะครับหรือติดก็มีปริมาณน้อยนะครับเพราะฉะนั้น เราจะต้องรู้จังหวะให้และก็จังหวะหยุดนะครับแต่เนื่องจากว่า ดอกเหล่านี้บานไม่พร้อมกันแก่ไม่พร้อมกันนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดูนะครับถ้าเจอช่วงดอกบานนะครับ ก็งดนะครับหลังจากที่ มันผสมเกสรติดเรียบร้อยแล้วเป็นเม็ดอะไรเรียบร้อยแล้วก็ทยอยให้น้ำนะครับในช่วงนี้ท่านไม่จำเป็นจะต้องให้น้ำทุกวันอะไรก็ได้ ก็จะสามารถเว้น1วันนะครับ งดไป5วันหรือ4วันอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อช่วยให้ ดอกนั้นเกิดการผสมได้ดีขึ้นนะครับก็ลองนำความรู้นี้ไปใช้นะครับ กับคำถามอมตะอีกอันหนึ่งนะครับ ที่ท่านผู้ชมถามมาก็คือ ถามว่าหลังจากที่มันออกดอกเรียบร้อยแล้วดอกบานสะพรั่ง แต่ทำไมผลไม่ติด หรือไม่ติดผลนั่นเอง ไม่ได้ดอกไม่มีแต่ดอกดอกร่วงหมดไม่ได้ผลเลยไม่ได้กินแม้แต่ผลเดียวเกิดจากอะไร นะครับ ในส่วนนี้ก็คงไม่มียาหรืออะไรที่จะช่วยให้เกิดการติดผลได้นะครับนอกจาก เราจะไปวิงวอนอ้อนวอนขอกามเทพให้มาผสมพันธุ์ นะครับนั่นก็คือ การที่เกสรตัวผู้จะตกบนเกสรตัวเมียได้นะครับก็จะมีคน มีลมมีน้ำ มีแมลง นะครับ ช่วยในการผสมเกสรให้ เกสรตัวผู้ตกบนยอดเกสรตัวเมียเมื่อเกิดการผสมพันธุ์กันเรียบร้อยแล้วก็จะได้เมล็ดออกมาแต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีการผสมมันก็ไม่เกิดเมล็ดเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีกับดักครับท่านผู้ชม นะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นว่าในสวนของผมนี้นะครับทำไมรกจังเลยนะครับการที่รกนี้คือตั้งใจ เราต้องการที่จะได้ดอกหญ้านะครับดอกหญ้าเหล่านี้แหละนะครับเราจะไม่ตัดในช่วงมกรากุมภาเพราะว่ามันจะช่วยล่อแมลงนะครับให้มาผสมพันธุ์ดอกไม้ป่าเหล่านี้ดอกไม้ป่าเหล่านี้มันก็จะขึ้นได้ง่ายพรึบพรับเยอะแยะมากมายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะชวนให้ผึ้ง มาหลงไหลไต่ตอมไม้ผลของเราอาจจะเป็นทุเรียนก็ดีอะโวคาโดก็ดีเงาะก็ดีนะครับในสวนของเราเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นการขยันตัดหญ้าก็ไม่ใช่เรื่องดีเพราะต้องตัดให้ถูกจังหวะ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้ ไม้ผลของท่านติดดอกไม้ถ้าอยากให้ไม้ผลท่านติดผล ก็ใช้วิธีล่อแมลงเข้ามาโดยการอย่าตัดหญ้านะครับ ทำให้มีดอกหญ้าเยอะๆในสวนนะครับแล้วมันจะช่วยดึง กามเทพหรือแมลงเหล่านี้มาผสมพันธุ์แล้วท่านก็จะได้ผลดกนะครับก็ลองนำความรู้นี้ไปใช้ดูนะครับ